เจกต์ Move Along Journey นะครับบรรยากาศจริงๆมันจะหนาวๆเย็นๆหน่อยกลางคืนนะฮะแต่ว่าเราจินตนาการได้นะครับ อ่ะ ทำไมเพลงรักเพลงซึ้งที่ฉันไม่เคยชอบฟัง พอฉันไม่ได้ยินทีไรฉันเผลอร้องตามทุกคำ มา ทำไมตาเที่ยงคืนปิดไฟ รีบนอนไม่พ้นคืนวัน แต่วันนี้ฉันพยายามเท่าไรก็ทำไม่ได้ มันเหมือนไม่เป็นตัวเอง มันไม่ใช่ฉันเหตุผลมันเพราะอะไร ไม่รู้ แต่เพื่อนึกย้อนดีๆที่ฉันนั้นเป็นแบบนี้ พร้อมกันทุกคน มันเกี่ยวกันไหม ที่เธอได้เดินเข้ามา ที่เธอได้มาสบตา ตัวฉันถึงเป็นแบบนี้ มันเกี่ยวกันไหม เมื่อไรที่เธอนั้นยิ้มให้ฉันเหมือนโลกดูเปลี่ยนไปเหตุผลก็เพราะว่าเธอ ใช่หรือเปล่า ขอเสียงคนชอบเพลงนี้หน่อยแล้ว โอ้โห น่ารักมากทุกคน ตรงนี้แดดร่มดีนะครับผมนะฮะ
อยู่เป็นนะฮะพิธีอยู่เป็นมากๆเลยครับเนี่ย
นานๆทีได้ร้องเพลงในสนามหญ้านะฮะ อ่ะช่วยกันมา ทำไมเวลามีใครเขาเล่าเรื่องเธอให้ฟัง
พี่แมนฮะไปเป็นเพื่อนพิธีด้วยฮะยืนมานานแล้วฮะ
ฉันสงสัยอยากรู้อยากถามมากกว่าเรื่องใดทุกครั้ง
พาเข้าไปนั่งหน่อย
มันเหมือนไม่เป็นตัวเอง ช่วยกัน มันไม่ เหตุผลมันเพราะอะไรรู้ไหม โอเค แต่พอนึกย้อนดีๆที่ฉันเริ่มเป็นแบบนี้ ช่วยกันนะ มันเกี่ยวกันไหม ที่เธอได้เดินเข้ามา ที่เธอได้มาสบตา ตัวฉันถึงเป็นแบบนี้ มันเกี่ยวกันไหม เมื่อไรที่เธอนั้นยิ้มให้ฉันเหมือนโลกดูเปลี่ยนไปเหตุผลก็เพราะว่าเธอ ใช่หรือเปล่า โอ้ ขอเสียงพี่แมนลองฟังหน่อยครับผม
เป็นคนขี้อายนะฮะตอนนี้หน้าแดงมากแล้วนะฮะ เขินนะฮะ
อยากฟังทุกคนช่วยกันร้องดังๆพร้อมกันทุกคนมาเอา
รอบสุดท้ายนะฮะ
มันเกี่ยวกันไหม ที่เธอ
แล้วนะครับ
เป็นแบบนี้มันเกี่ยวกันไหม เมื่อไรที่เธอนั้นยังไม่ฉันแม้โลกดูเปลี่ยนไปเหตุผลก็เพราะว่าเธอ ใช่หรือเปล่า
ไม่โดนแสงเลยนะครับพี่ทีอยู่เป็นมากครับผม องศาดีจริงๆนะฮะ
Yeah. น่ารักมากๆครับทุกคน ขอบคุณที่ช่วยกันร้อง น่ารักมากทุกคนเลยนะฮะ ทางด้านหลังด้วยนะครับ ตรงนั้นเย็นสบายดีนะฮะ
โอ้โหเปิดตรงประตูเลยฮะเย็นๆ
เจอกันใหม่นะครับ